อันนี้ข้อดีของมันก็คือ 2 ปีให้ผลผลิตแล้ว ลูกมันนะประมาณกิโลละ 1,000 บาท เพราะว่ารสชาติมันมีกลิ่นหอมแปลกๆหน่อย ชื่อเต็มๆของมันถ้าบ้านเราเรียกก็ลำไยคริสตัล สวนเบตงพันไม้ครับผม วันนี้จะมาดูไอ้ลำไยคริสตัล เกินเนี่ย
บางเล็กเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่มาที่ไปทำไมถึงสนใจปลูกไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้ข้อดีของมันก็คือ 2 ปีให้ผลผลิตแล้ว 2 ปีถึง 3 ปี ถ้าดูแลดีๆก็ 2 ปี แล้วก็รสชาติก็จะแปลกๆ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมด้วย มันเป็นไม้ของอินโดนีเซียครับผม แรกๆก็นำซื้อ ลูกมันนะ ประมาณกิโลละ 1,000 บาท อันนี้เป็นต้นแรกที่ปลูกมา อันนี้ปลูกมาแซมทุเรียนไง ตอนแรกไม่มีที่ก็เลยแซมในสวนทุเรียน
แล้วตัวพันธุ์นี้บางเล็กเอามาจากไหนอ่ะ
เอามาจากอินโดนีเซียครับผม
อ๋อสั่งจากอินโดเลย
นี่จะเป็นเจ้าแรกของเบตงอ่ะ เพราะว่ามันแปลกไงครับผมรสชาติแปลกกว่าลำไยบ้านเรา รสชาติมันจะมีกลิ่นหอม
ไอ้ต้นเนี้ย การปลูกมันตลอด5 ปีเนี่ยมีความยากง่ายยังไง
ก็ถ้าเราซื้อต้นพันธุ์ ที่เราเลี้ยงไว้แล้ว1 ปีอ่ะ อีก2 ปีก็ จะได้ชิมแน่นอน ก็ข้อดีของมันก็คือโตเร็ว วิธีการปลูกก็ง่ายไม่ยุ่งยาก โรคก็ไม่ค่อยมี เราพยายามใส่อินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเดือนละครั้ง
ไม่
เพราะว่าลำไยตัวนี้ตอบโจทย์ในพื้นที่ภาคใต้เรา เหมาะกับพื้นที่
อืม
เพราะว่าโตเร็ว ปลูกง่าย แล้วก็ให้ผลผลิตเร็วอ่ะ ปลูก2 ปีก็ได้ชิมอ่ะ
มันมีพวกแมลงอะไรรบกวนไหม
ก็มีครับผมก็ต้องห่อ
อ่า อันนี้มันก็เป็นธรรมดาของไม้ผลอยู่
ธรรมดาไม้ผลใช่ไหมต้องห่อ
ระยะเวลากี่ปี ปลูกถึงจะได้ผลผลิต
ก็ประมาณ2 ปีครับผม
อ่า
2 ปี ถ้า2 ปีไม่ออก3 ปีออกนี้มันจะออกเยอะ ถ้าออกไปใน2 ปีนี้มันจะออกช่อ2 ช่อเองให้ได้ชิมแล้ว ข้อดีของมันโตเร็วแล้วก็ให้ผลผลิตเร็ว
หลังจากทดลองปลูกมาเนี่ย เรื่องของสภาพอากาศเรื่องฝนเรื่องดินเนี่ย พบว่ามีปัญหาไหม
ก็ไอตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยว่าเหมาะกับพื้นที่ภาคใต้เราแล้วก็พื้นที่ประเทศไทยเป็นร้อนชื้น ปลูกง่ายครับผม แล้วก็เวลาหน้าฝนนี่จะโตเร็วมากเลย
เรื่องของดินนะครับสภาพดินโดยทั่วไปเนี่ยมันสามารถขึ้นได้ดีไหม
ก็สภาพทั่วไปก็ปลูกได้ครับผม
อืม
เหมาะกับประเทศไทยครับผม
ครับผม อย่างต้นข้างหลังนี้ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ประมาณ5
พาไปดูหน่อย
ปีครับผม ตัวนี้5 ปี ตัวนี้5 ปี ไอ้ลำไยคริสตัลนี่มันจะมีหลายสายพันธุ์
ครับ
มันจะมีลูก แดง ลูกเขียว แล้วก็ลูกม่วง ที่สวนเรามี2,000นี้ที่ออก ที่ให้ผลผลิตแล้ว
แล้วพอเรียกว่าลำไยนี่มันเป็นลำไยจริงๆไหมเหมือนกับลำไยในบ้านเราไหม
ชื่อเต็มๆของมันถ้าบ้านเราเรียกก็ลำไยคริสตัล ถ้าเป็นภาษาอินโดเขาก็เรียกมาตัว
อ่า
ถ้าเป็นมาเลเซียเขาก็เรียกกาแซ
อืม
เรียกไม่เหมือนกัน
เรียกไม่เหมือนกัน
ถิ่นกำเนิดของมันก็อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย
แล้วราคาขายเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาขายตอนนี้ กิโลกรัม700 บาท
อืม
แท้แรกๆเราเอามานี่กิโลกรัมละ 1,000 บาท
อืม
เราสั่งเม็ดจากอินโดมา ลองกินดูแล้วก็อร่อยเราก็เลยเพาะ
แล้วตลาดความต้องการเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็ตลาดออนไลน์ยังขายได้อยู่ครับผมกิโลกรัม700 บาท เพราะว่ารสชาติมันมีกลิ่นหอมแปลกๆหน่อย
อ่า
เพราะว่าไม่เหมือน
ไอ้อย่างนี้มีกระรอกมีอะไรมากินไหม
กระรอกชอบเลย
อ๋อ กระรอกก็ของแปลก
<laughs> หวานมันหวานไง
แล้วการให้น้ำให้อะไรเงี้ย เราต้องช่วยเขาไหม
ก็ให้เหมือนทั่วไปครับผม ก็เหมือนเราปลูกต้นไม้ทั่วไป
อ่า
ยิ่งให้น้ำเยอะยิ่งชอบต้นไม้
อืม
ชอบที่เย็นๆชื้นๆหน่อย
อืม ก็แสดงว่าเราสามารถปลูกแซมในทุเรียนได้เนาะใช่ไหม
ได้ครับผม แต่มันจะติดอ่ะ
ก็คือ ถ้าเว้นระยะ ให้เขาหน่อยก็จะดีใช่ไหม
จะดี
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวบางเล็กพาผมไปดูลูกสีแดงหน่อยครับ
สีแดงอยู่ต้นนี้
บางเล็กครับอันนี้คือต้นอะไรฮะ
ไอ้ลำไยคริสตัลลูกแดงเห็นไหม
หมายความว่าอันนี้คือ
สีมันจะแดง เปลือกจะแดง
อืม อ่ะไหนลอง
ตัดนะ
ตัดมาให้ดูหน่อยครับ
อันนี้มันสุกเกินอะไร น่าจะสุกเกินเนี่ย ลูกแดง
ลักษณะข้างในลูกมันเป็นยังไงครับลองผ่าให้ดูได้ไหม
ได้ เห็นนะ พอแกะมันจะมีไอ้ขาวๆเนี่ยแล้วก็ออกขาวๆ นี่ข้อดีของมัน นี่มีเนื้อ ดูเนื้อหนา อร่อยรสชาติ มันจะเหนียวหน่อยครับ เหนียวแล้วก็แห้ง
อืม
แล้วก็มีกลิ่นอ่ะกลิ่นหอมอ่ะ เหมือนดอกไม้อ่ะ
อืม
หวานอร่อย
แล้วถ้าเทียบกับลำไยไทยอะ ความแตกต่างมันยังไง
แตกต่างอันนี้ รสชาติมันจะ ตัวเงาะกับลำไยผสมกันนะ
อันนี้คือเป็นต้น เดียวกันไหมครับพันธุ์เดียวกันไหม หรือคนละพันธุ์กัน
อันนี้จะพันธุ์เขียวมันจะมีแดงด้วยตำหนิเนี่ย มันจะมีแดงกันเนี่ย
อ๋อมันจะมีแดงแซม
มีแดงนิดนึง
เห็นบางเล็กบอกว่ามันมีพันธุ์เขียวพันธุ์แดง
อันนี้คือพัน
ความต่างของมันยังไงอะ
รสชาติไม่เหมือนกันครับผม
อ่า
พันธุ์แดงนี่รสชาติ เนื้อจะแห้งหน่อย อันนู้นเนื้อจะฉ่ำหน่อย
อ่า
เม็ดใหญ่หน่อยอันนี้เม็ดเล็ก เม็ดลีบก็เรียก
อืม อันไหนหวานกว่ากัน
อันนี้หวานกว่า
อ่า
อันนี้แห้งอร่อย
กับอันนู้นมันจะฉ่ำน้ำ
ฉ่ำน้ำนิดนึง
อืมก็แล้วแต่คนชอบอะนะชอบกินฉ่ำๆหรือว่าหวานๆก็คือที่ตอนเนี้ย กล้าพันธุ์ที่ปลูกนี่มีสองพันธุ์นี้เลยใช่ไหมครับ
พันธุ์แดงนี่ยังไม่มีมีไม่เยอะ
อ๋อ
อ๋อ หมดต้องมีอะไรอีก2 เดือนมีครับผม
อ่า
อีก2 เดือนมีขาย
ปกตินี่ขายอยู่ราคาเท่าไหร่
อันลูกเขียวนี้เราจะขายอยู่ เราคิดเป็นไซส์แล้วกันนะ ถ้าไซส์70 เซนนี้เราขาย150 บาท ถ้าไซส์1 เมตรเนี้ย ขาย300ติดต่อได้ทางเพจเบตงพันไม้ แล้วก็เบอร์โทร 063-063-1979 ครับผม
พามาดูอะไรครับตรงนี้
อันนี้เป็นพันธุ์ลูกเขียวครับผม ตอนนี้สุกแล้ว
ตัวนี้ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้5 ปีครับผม
จากตอนที่เริ่มปลูกนี้ต้นไซส์ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ
จากเริ่มต้นนะ
70 เซนครับผม
แล้วต้นเต็มที่ของเขาเนี่ยจะสูงได้ประมาณเท่าไหร่ เหมือนต้นที่เราเจอในป่าหรือคนที่เขาเลี้ยงเป็น10-20 ปี
น่าจะเป็น10 กว่าเมตรนะ เพราะว่าต้นนี้ถ้าปลูก ชิดกันไม่ได้มันจะแย่งกัน ถ้าเราปลูกห่างๆนี่มันจะไม่โตไม่สูง เรามีเทคนิคด้วยแต่ทำให้ไอ้ต้นนี้ไม่สูงอ่ะ ต้องโน้มอ่ะ
แล้วโดยปกติกิ่งหนึ่งนี้มันจะให้ผล เยอะไหม
ก็กิ่งหนึ่งมันจะมี2 ช่อ3 ช่อ มันจะออกปลายกิ่งกับ ไอ้ลำต้นอ่ะ กิ่งอ่ะ ปลายกิ่งกับตรงท้องกิ่งอันเนี้ย ข้อดีของมันมันจะออกปลายด้วย จะออกตรงนี้ด้วยเนี่ยกิ่ง
แล้วโดยปกติ ช่อหนึ่งนี่ประมาณกี่กิโลครับอย่างที่ถือเนี่ย
ถ้าช่อใหญ่ๆก็3 โลถึง5 โลอ่ะ ช่อหนึ่ง ถ้าดูแลดีๆปุ๋ยถึง ก็จะเป็นช่อ5 โล
ตกกิโลละ
กิโลละ700
โลหนึ่ง700ใช่ไหม
2 โล 1,400 4 โล
1,400
2,800
อ๋อ ราคา
ขอช่อหนึ่งก็ประมาณ 2,800
แล้วทั้งหมดในสวนเนี้ยมีทั้งหมดกี่ต้นครับ
ประมาณ30 ต้น
ใช้เวลาการปลูกก็5 ปี
5 ปี ก็จะเปิดแปลงใหม่ประมาณ10 ไร่
เป็นลงอันนี้อย่างเดียวเลย
ลงอันนี้อย่างเดียวแล้วก็ทุเรียนแล้วก็ลงนี้คู่ๆกัน เพราะว่าผมว่าอีกหน่อยน่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่นะ
ครับ
เพราะว่า ข้อดีมันมีหลายอย่าง
ตอนนี้บังเล็กพาผมมาอยู่ที่ไหนครับ
ที่ร้านเบตงพันไม้ครับผม
แล้วที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือต้นอะไรฮะ
ต้นลำไยคริสตัล
ตรงนี้ต้นพันธุ์มีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้1 ปีพอดีครับผม เวลาไปปลูกก็ไปปลูก2 ปีก็จะให้ผลผลิตแล้ว
แล้วตรงนี้ราคาขายประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ต้น1
ที่เราขายอยู่
เมตร ไซส์นี้300 บาท แล้วก็จะมีต้น70 เซนก็150 บาท
อันนี้เรามีบริการส่งไหมครับ
มีส่งทั่วประเทศครับผม
ครับผม
มีทั้งส่งโล แล้วก็ส่งเป็นกล่อง
ไอ้ต้นพันธุ์ที่ดีเนี่ยมันมีลักษณะยังไงเล่าแบบละเอียดเลยนะ
ต้นพันธุ์ที่ดีก็คือ ต้นจะแข็งแรงเนี่ย เขียว ใบเขียว ลำต้นใหญ่ นี่พร้อมปลูก ต้นนี้ประมาณ1 ปี เวลาไปลงดินจะไม่ค่อยตายไซส์นี้ แข็งแรงปลูกอีก2 ปีก็ให้ผลผลิตแล้ว แข็งแรง
อันนี้รับประกันไหมฮะ
รับประกันครับผมประกันสายพันธุ์แท้แน่นอน ติดต่อทางเพจเบตงพันไม้ได้เลยครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อ 063-063-1979 ครับผมข้อดีของมันก็คือปลูกแล้วโตเร็วครับผม รากมันจะกินหาอาหารเก่งก็โตไว ปลูก2 เดือนที่รู้ แน่นอน รู้ผล ว่าไม่ตายชัวร์ พยายามให้น้ำมันเยอะหน่อย อันนี้มันชอบน้ำต้นนี้
เรื่องของปุ๋ยอะครับอย่างต้นเล็กๆอย่างเงี้ย
ปุ๋ยก็ให้เดือนละครั้งครับผม
แนะนำเขาหน่อยว่ายังไง
เดือนละครั้ง แล้วก็ถ้าขยันหน่อยทางใบนิดนึง ฉีกทางใบหน่อย อาหารเสริม
แล้วพวก แมลงอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
แมลงไม่ต้องครับผม เพราะว่าแมลงไม่ค่อยรบกวนเท่าไหร่ ข้อดีของมัน จะเป็นไม้ที่โตเร็ว2 ปีก็ให้ผลผลิตแล้ว
ก็คืออ๋ออย่างไซส์แบบนี้ ลงดิน
อีก2 ปี รู้เรื่อง
กิโลละเท่าไหร่นะฮะบอกคนดูอีกรอบนึง
กิโลปีนี้อยู่ประมาณ700 บาทครับ ต่อ1 กิโล แล้วก็พวงหนึ่งก็อยู่ประมาณ2 กิโล1 กิโล3 กิโล
เคยคำนวณไหมว่าต้นหนึ่งเนี่ยให้ผลตอบแทนเท่าไหร่
ต้นหนึ่งถ้าปีแรกนี่ เขาจะออกช่อเดียวช่อ2 ช่อ ก็จะได้แล้ว 1,400แล้วกัน2 กิโลแล้วกัน พอปีที่3นี่แหละ จะให้ประมาณ5 กิโล ต่อต้น
ส่วนตัวบางเล็กมองว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีอนาคตไหม
น่าจะเป็นตัวใหม่ที่มีอนาคตเพราะว่ารสชาติมันอร่อย อร่อย ก็มันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันกลิ่นหอม จะมีกลิ่นทุเรียนนิดๆบางทีก็เหมือนกับกลิ่นทุเรียนอ่ะ เวลากินก็เหมือนลำไยผสมเงาะเนี่ย จะ แห้งๆหน่อย